สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรนันท์ สิทธิสร วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาชมธรรมชาติ ถ้าเรานึกถึงธรรมชาตินะคะ สิ่งแรกที่เราจะนึกถึงก็คือต้นไม้ ดังนั้นวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาชมต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ถึง สิบ คนโอบ สูงกว่า ยี่สิบ เมตร มีเส้นผ่าศูนย์กลางพุ่มกว่า ห้าสิบ เมตร และมีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี ที่สำคัญนะคะ ต้นไม้ต้นนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ในปัจจุบันนะคะ นับว่าเป็นเรื่องยากมากๆ ที่จะหาต้นไม้ที่มีอายุยืน และมีขนาดใหญ่มากขนาดนี้นะคะ ดังนั้นวันนี้เราจะพาทุกคนไปชม ไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลย ต้นจามจุรียักษ์นี้อยู่ในพื้นที่หมู่บ้านกสิกรรม ตำบลเกาะสำโรง อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี เป็นพื้นที่ความรับผิดชอบของกรมการสัตว์ทหารบก เป็นต้นไม้ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี จากการสอบถามผู้สูงอายุในพื้นที่ ซึ่งมีอายุประมาณ เก้าสิบห้า ปีเนี่ย ท่านได้เล่าว่าเมื่อท่านอายุ ยี่สิบ ปีได้เข้ามาทำงานในพื้นที่นี้นะคะ ก็เห็นว่าต้นจามจุรียักษ์เนี้ยมีขนาดใหญ่มากแล้วค่ะ นับว่าที่นี่เป็นไฮไลท์ของจังหวัดกาญจนบุรีที่นักท่องเที่ยวนิยมมาชม เราไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลย นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวสถานที่แห่งนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมานั่งเล่นชิลๆ นั่งอ่านหนังสือ หรือว่ามาถ่ายรูปนะคะ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้มีสะพานไม้ และมีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ ในละแวกนี้นะคะ มีโรงแรมรีสอร์ทค่อนข้างเยอะค่ะ เช่น ประการรีสอร์ท ประการรีสอร์ทนะคะ เป็นโรงแรมระดับ สาม ดาวค่ะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เช่น สระว่ายน้ำ มีฟิตเนส มีวิวเป็นภูเขานะคะ ที่สำคัญอยู่ห่างจากต้นจามจุรียักษ์แค่ สองจุดห้า กิโลเมตรค่ะ การเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ถ้าเดินทางโดยรถส่วนตัวเนี่ย สามารถปัก จี พี เอส มาที่ต้นจามจุรียักษ์ได้เลยค่ะ แต่ถ้าเดินทางโดยรถขนส่งสาธารณะ สามารถนั่งรถโดยสารมาลงที่สถานีขนส่งจังหวัดกาญจนบุรี แล้วต่อรถอาจจะเป็นรถตุ๊กๆหรือรถสองแถวก็ได้ค่ะ มาที่ต้นจามจุรียักษ์ค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะ ไม่มีรถขนส่งสาธารณะผ่านค่ะ ที่ต้นจามจุรียักษ์นี้นะคะ มีร้านค้าขายอาหารต่างๆ มีพื้นที่ขายของที่ระลึก สินค้าพื้นเมืองชุมชน มีห้องน้ำนะคะ มีป้ายบอกข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ความเป็นมา มีศาลาให้นั่งพัก สามารถบริการนักท่องเที่ยวต่างๆได้อย่างเต็มที่ค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียงของต้นจามจุรียักษ์นะคะ มีมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัดต่างๆ หรือว่าจะเป็นโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา มีห้างสรรพสินค้าโรบินสันกาญจนบุรี และมีสถานที่ต่างๆ ให้นักท่องเที่ยวสามารถไปเที่ยวได้ค่ะ นักท่องเที่ยวและชาวบ้านในละแวกนี้นะคะ ต่างก็เกิดความเชื่อความศรัทธาเกี่ยวกับศาลเจ้าแม่จามจุรีนะคะ ว่าท่านนั้นให้โชคและให้หวยแม่นมากๆ หรือว่าใครนะคะที่ขอพรใดก็จะประสบผลสำเร็จ ทำให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวศรัทธาและเชื่อว่าท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆค่ะ ในปัจจุบันการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะคะกำลังเป็นที่นิยมกันมากทั้งชาวไทยหรือว่าชาวต่างชาติ ซึ่งการโพสต์รูปภาพธรรมชาติหรือการเช็คอินสถานที่แห่งนี้ จะทำให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาสถานที่แห่งนี้ได้มากขึ้นค่ะ การโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะคะ สามารถทำได้หลายวิธี เช่น การทำสื่อรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวลงในโซเชียลมีเดีย ทำซับไตเติลเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อที่นักท่องเที่ยวนะคะ จะได้มาชมมากขึ้น หรืออาจจะมีกิจกรรมเสริมต่างๆ อาจจะมีกิจกรรมปิกนิกครอบครัวในช่วงดอกไม้บานนะคะ เพราะว่าดอกไม้ในละแวกนี้น่ะมีหลากหลาย ทำให้สถานที่แห่งนี้น่าสนใจเพิ่มขึ้นได้ด้วยค่ะ